สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีกุม หนึ่งถึงสิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูกันนะคะว่าเดือนสุดท้ายของคุณแล้วนะคะ ปีสอง ปี สองห้าหกหก นี้ความรักจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ ทำนาย สิบห้า วันแรกของเดือนนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าไว้เลยนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการส่งความสุขถึงกัน ก็อยากจะให้ทุกๆท่านมีความสุข มีความสำเร็จนะคะ มีโชค มีลาภนะคะ คิดทำอะไรก็ขอให้สุขสมหวังสมปรารถนา ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีกุมค่ะนะคะ ชีวิตเป็นอย่างไรบ้าง คู่รักครอบครัว โอ้ สิ่งใดๆก็ตามที่คุณหวังตอนนี้นะคะ เรามองว่าคุณอาจจะได้ข่าวดีแล้วนะ อาจจะได้สุขสมหวังนะคะ คู่รักครอบครัวนะคะ เท่าที่เห็นเลย อันดับแรกนะคะ อาจจะมีเรื่องของงานนะคะ งานค่ะ งานงอก งานใหม่ได้ มีคนเข้ามาช่วยคุณได้ในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือใครรองานอยู่ก็อาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่คุณเคยติดต่อนะคะ ก็จะส่งเสริมคุณในเรื่องของการงานเช่นกันนะคะ ชาวราศีกุม นะคะ เด่นในเรื่องอะไรอีก การทำบ้าน นะคะ เด่นในเรื่องของการทำบ้าน เด่นในเรื่องของเอ่อ ความรับผิดชอบภายในครอบครัว การปรับปรุงบ้านได้ และความรับผิดชอบกับลูกๆได้สำหรับคนที่มีลูกนะคะ ส่วน ส่วนสำหรับคนที่ใครเป็นครอบครัวกันแล้ว แล้วยังไม่มีลูก นะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องของการคุยกันตกลงกันนะคะ คนหนึ่งอยากมีลูกอีกคนหนึ่งก็ยังไม่มีความพร้อมได้ อันนั้นคือสำหรับคนที่ ตกแต่งอยู่กินกันนะคะ ที่ยังไม่มีบุตรนะคะ ส่วนในบางเคสค่ะ นอกเหนือจากเรื่องบุตรบางเคสนะคะ มีเรื่องของค่าใช้จ่ายกับบุตรบริวารตามมามากมายเลยนะคะ ในช่วงนี้ สิบห้า วันนี้ นะคะ แต่ก็ยังโชคดีค่ะนะคะ โชคดีตรงที่ว่าอ่ะอย่างน้อยๆ อย่างน้อยๆอ่ะก็ยังมีคนเข้ามาช่วยนะคะ เข้ามาช่วยในเรื่องของ ได้มีโอกาสใหม่ๆนะคะ มีโอกาสใหม่ๆ ใครต้องการออกงาน มีโอกาสได้ออกงาน ชาวราศีกุมนะคะ มีโอกาสได้ออกงาน ใครรองานใหม่ก็จะได้งานใหม่นะคะ นี่ก็คือโดดเด่นในเรื่องของงาน งานทางเลือก งานใจรัก งานที่อยากจะทำได้ งานอะไรใดๆก็ได้ที่คุณอยากจะทำ คุณต้องการเนี่ย เราก็มองว่ามันเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือกก็เป็นไปได้ เพราะบางคนก็ไม่ได้ว่าหมายถึงต้องต้องออกงานทุกคนนะคะ ส่วนชาวราศีกุม มีเรื่องของการอยากจะซื้อเฟอร์นิเจอร์เข้าบ้านนะ นะคะ ในบางเคส ราศีกุมภ์ค่ะมีอะไรอีกบ้าง ระวังมีเรื่องของการผิดใจกันนิดนึง นะคะผิดใจกันตรงนี้ผิดใจกับใครก็ได้นะคะที่อยู่รอบข้างคุณหรือ ช่วงนี้อารมณ์ของตัวเองระวังด้วยนะอารมณ์หงุดหงิดนะคะ ระวังอารมณ์อารมณ์หงุดหงิด และในบางเคสก็อาจจะหมายถึง ช่วงนี้อยากจะ เรามองว่าเป็นเรื่องของการเร่งเคลียร์งานเร่งสะสางงานเพื่อส่งมอบงานอ่ะเพราะว่าคุณอาจจะรู้สึกได้ว่าเดี๋ยวช่วงวันหยุดยาวเนี่ยนะคะช่วงวันหยุดยาวเอ่อหรือใกล้วันหยุดยาวเราจะสะสางงานไม่ทันนะคะก็หมายถึงว่าเป็นช่วงของการเร่งเคลียร์งานสะสางงานนะของชาวราศีกุมภ์ราศีกุมภ์ระวังสุขภาพร่างกายมากๆนะ นะคะคนในครอบครัวระวังสุขภาพร่างกายมากๆเลยค่ะนะคะของชาวราศีกุมภ์ ระวังนิดนึงนะคะระวังนิดนึงแล้วก็ให้ระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองด้วยเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งด้วยนะคะการอยากจะไปนู่นไปนี่ไปนั่นแต่ตรงนี้คุณมีภาระนะคะเรามองว่าคุณมีภาระที่ต้องรับผิดชอบ ส่วนสำหรับคนที่มีประเด็นค่ะ คนที่มีประเด็น ในหลายๆท่านมีการห่างเหินกันนะ นะคะ ในหลายๆท่านน่ะรู้สึกว่าช่วงนี้ การเบื่อหน่ายมันเกิดขึ้น ในบางท่าน เขาเบื่อไม่เขาเบื่อคุณก็เบื่อนะคะมันมีการเบื่อหน่ายเกิดขึ้นหรือในหลายๆท่านที่อยู่กันมายาวนานแล้วเริ่มรู้สึกว่าเย็นชาจืดจางในความสัมพันธ์ต้องระมัดระวังด้วยนะคะความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยจริงๆแล้ว เราอยากจะให้เติมเต็มกันและกันบ่อยๆนะคะไม่ใช่ว่าอุ๊ยฉันอยู่กับเธอละเธอเป็นแฟนฉันละอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างมันเพิกเฉยมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะแต่ในบางเคสมีเกณฑ์การห่างเหินก็คือการเลิกลา การเลิกลาในบางท่าน ในบางท่านยังต้องไปมาหาสู่กัน นะคะเพราะว่าหนึ่งอาจจะมีเรื่องของการพัวพันความรับผิดชอบร่วมกันอยู่นะคะ สองเอ่อในบางท่านการเลิกลาตรงนี้อาจจะหมายถึงมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะมีเรื่องของคนอื่นเข้ามาพัวพันคนอื่นคือคนรู้จักได้คือคนที่เขาเคยติดต่อสัมพันธ์ได้นะคะนั่นคือคนอื่นค่ะนะคะนั่นคือการเลิกลาส่วน ใครที่กำลังเว้นระยะห่างระยะห่างตรงนี้ คุณอาจจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยถ้าการเว้นระยะห่าง จากปัญหา หรือ ห่างๆหน่อยอย่าเพิ่งติดต่อกันอย่าเพิ่งคุยกันมากมันอาจจะมีอะไรที่เผลอๆอาจจะทำอะไรให้มันดีขึ้นบ้างก็ได้นะคะหรือการเว้นระยะห่างเป็นเป็นจังหวะชีวิตที่คุณจะต้องมาทบทวนละว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณกับเขาเนี่ย มันจะต้องเป็นอย่างไรมันจะต้องมีคำตอบมันจะต้องมีความชัดเจนนะคะว่าห่างแล้วจะเป็นยังไงไปต่อแล้วมันจะเป็นยังไงตรงนี้นะคะนี่คือสำหรับชาวราศีกุมภ์คนที่มีประเด็นนะ ทีนี้ค่ะมาดูกันนะคะ ฝั่งเขาของชาวกุมค่ะจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ เขามีทางเลือกอื่นน่ะ นะคะเขาฟ้องมาว่าเขามีทางเลือกอื่นหรือเขาฟ้องมาว่าตอนนี้เขาเลือกที่จะคุยกับคนอื่นนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณกับเขาอยู่กันมายาวนานหรือไม่ หนึ่ง ถ้าไม่ใช่อยู่กันยาวนานคุณกับเขานะคะมันไม่ได้มีอะไรที่มันชัดเจนต่อกันนะคะตรงนี้แต่เอาง่ายๆไม่ว่าเขาอยู่กับคุณยาวนานหรือคุณกับเขาไม่ได้ชัดเจนต่อกันเขาตอนนี้เขามีทางเลือกอื่นแล้วเขาคิดว่าเขามีสิทธิ์เลือกทางเลือกอื่น นะคะแล้วเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจนะคนของคุณน่ะ นะอาจจะเป็นเพราะว่าระหว่างคุณกับเขามันมีปัญหาต่อกันก็ได้มีเรื่องของการทิฐิต่อกันก็ได้หรือมีเรื่องของอะไรที่ว่ามันเป็นคำพูดแรงๆต่อกันก็ได้หรือปัญหาตรงนี้มันมันเหมือนกับว่า ความรักมันตันนะคะมันตันมัน มันไม่ได้บ่งบอกว่าช่วงนี้มีความสุขอะเอาง่ายๆนะคะไม่ได้บ่งบอกเลยว่ามันมีความสุขนะคะและตัวเขาก็คิดว่าระหว่างเขากับคุณมันยากมากเลยค่ะที่จะไปต่อกัน นะคะการยากมากตรงนี้ใจเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้วแหละหนึ่งสองเขามีคนอื่นด้วยนะคะนี่คือตัวเขาปัจจุบัน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในใจของชาวกุมค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องของความรักอาจจะไม่ตรงกับบางท่านนะคะก็ต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะ แล้วก็ตำแหน่งความรักค่ะสสลับกันได้ระหว่างผู้กระทำแล้วก็ผู้ถูกกระทำ ชาวกุม ใจลึกๆยังไม่ได้ปล่อยวางเข้าไปไหนเลยตัวเองนะคะ คุณรู้แหละว่าเขาตีจากคุณตอนนี้หนึ่งเขาอาจจะต้องการความสบายใจหรือคุณรู้แล้วว่าเขาไปคุยกับคนอื่นแล้วเขาสบายใจนะคะนี่คือความในใจค่ะแต่บ่งบอกได้ว่าคุณยังไม่ได้ลืมเขาไปไหน นะแต่ถ้าถามว่าณปัจจุบันนี้มันยากมากไหม ที่เขาจะติดต่อกลับมาหาคุณหรือกลับมาง้อคุณหรือกลับมาคืนดีกับคุณเราก็มองว่าคุณน่าจะรู้คำตอบว่ามันยากมากๆนะคะโอกาสความเป็นไปได้มันน้อยมากๆนะคะสิ่งเดียวที่ในใจของคุณทำได้คือกลับมาเหมือนกับว่าความทุกข์ฉันเกิดละ นะคะความทุกข์ฉันเกิดละฉันต้องอยู่ได้ด้วยเหตุและผลละฉันต้องอยู่ได้ด้วยเออสัจธรรมละอารมณ์ประมาณแบบนั้นนะคะแต่ในใจลึกๆก็ยังอยากจะให้เขาติดต่อมาอยู่ดี มาเคลียร์กับคุณอยู่ดีนะคะใครที่กำลัง ทะเลาะกัน ห่างเหินกัน ถ้าอยากจะให้เขามาเคลียร์ตอนนี้ในใจของคุณคุณน่าจะรู้คำตอบว่ายังไม่ใช่โอกาสแน่ๆที่เขาจะต้องมาเคลียร์นะคะ อ่ายังรักยังคิดถึงยังหวงยังห่วงอยากยังหวังไหมหวังค่ะเพราะเราก็มองว่าคุณก็ยังไม่ลืมหรอกนะคะนี่คือความในใจทั้งๆที่คุณก็รู้ว่าเขามีคนอื่น แต่ถ้าใครจบแล้ว เลิกลาแล้ว ทุกเกิด ธรรมะจัดสรรอย่างเดียว นะคะยังโชคดีที่ว่ายังมีคนรอบข้างคอยให้กำลังใจนะแต่คนรอบข้างให้กำลังใจขนาดไหนคนเราอ่ะพอมีความทุกข์เรื่องของความรักอ่ะมันก็ไม่เหมือนกับว่ามันก็ไม่เหมือนกับว่าเออความสบายใจขึ้นมาได้หรอกนะคะมันก็แต่ตรงเนี้ยมันอาจจะมี สบายใจขึ้นมาหน่อยบ้างแต่มันก็ไม่ได้มากมายนะคะนี่คือความในใจของคุณเพราะว่าในใจของคุณคุณยังไปไปลำลึกถึงวันเก่าๆอยู่เลย นะคะลำลึกถึงวันเก่าๆวันลำลึกหรือลำลึกถึงเหตุการณ์ครั้งเก่าหรือเคยนึกหรือนึกถึงแต่ช่วงเวลาของความสุขต่อกันน่ะ นะคะถึงแม้ว่า อยากจะบอกชาวกุมนะว่าบางท่านน่ะ รู้ทั้งรู้ว่ามันสายไปอ่ะแต่คุณยังยังไงคุณก็ยังนึกถึงนี่คือความในใจของคุณนะมาดูความในใจของเขากันค่ะ ความในใจของเขาคนนั้นของชาวราศีกุมจะเป็นยังไงบ้างมาดูกันนะคะ วาย กล้าคิดกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจ ถ้าตัดแล้วก็เขาก็มองว่าเขาก็ตัดเลยจริงๆนะคะตัดแล้วตัดเลยค่ะไปแล้วไปเลยค่ะเพราะว่าเรามองว่าตอนนี้เขามีคนอื่นที่เขา อยากจะไปพัฒนา มีความหวังว่าจะพัฒนา นะคะแล้วเราก็มองว่าเขาให้ใจทางอื่นด้วย อยากเริ่มต้นใหม่ อยากจะพัฒนากับคนอื่น เอาง่ายๆคือการหมดใจ นะคะเรามองว่าเขาหมดใจแล้วและเขาก็รู้สึกว่าการที่เขาอยากจะไปคุยกับคนอื่นหรือเขาไปคุยกับคนอื่นแล้วนั้นนะคะมันเกิดความสบายใจนะคะมันเกิดความสบายใจอย่างเดียวค่ะเขาทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่เขาตัดสินใจเขาทำอะไรก็ได้ในสิ่งที่เขาปรารถนาที่เขาอยากจะเลือกก็หมายถึงว่าเขาอยากจะไปที่ชอบที่ชอบจริงๆอยากจะคิดว่าไอ้ทางนั้นคือทางที่ถูกต้องหรือต่อให้ไม่ถูกต้องแต่ทางนั้นคือทางที่เขาเลือกที่เขาคิดว่าเหมาะสมเหมาะสมกับเขา นะคะหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกว่าทางนั้นน่ะสามารถ support เขาได้บางสิ่งบางอย่างนี่คือความในใจของคนคนของคุณนะ คุณยังอาลัยอาวรณ์คุณยังรักยังนึกถึงยังรำลึกแต่เขาหมดเยื่อใยแล้วนะคะตรงนี้ อ่ะมาดูกันค่ะ คุณยังนึกถึงอยู่เลยอ่ะ ภาพความทรงจำเก่าๆยังหลอนคุณอยู่เลยค่ะแต่เขาหมดแล้วอ่ะนะคะ ถ้าพูดแรงก็ขออภัย มาดูกันนะ แนวโน้มค่ะ ไพ่มันออกมาอย่างเงี้ยก็เลยมองว่า ไม่รู้จะพูดว่ายังไงว่าเขาคิดถึงคุณมันไม่ใช่มันไปแล้ว นะคะตรงนี้ แนวโน้มค่ะ อกหักพักใจค่ะ เติมเต็มตัวเองค่ะ ช่วงฟื้นฟูช่วงพยายามเปลี่ยนช่วงพยายามบิ้วอารมณ์ช่วงพยายามเอ่อทำใจนะคะเรามองว่าเป็นช่วงของการปรับเปลี่ยนชีวิตของคุณอาจจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆก็ต้องหมายถึงอะไรต้องปรับเปลี่ยนอย่างเดียวแต่ช่วงปรับเปลี่ยนเนี่ยใครใครก็เข้าหน้าคุณไม่ติดเลยนะนะคะเรามองว่า อย่าพานใส่คนอื่น นะคะบางท่านพานพานมันไม่เชิงพานแหละแต่ว่า ไม่อยากจะคุยอะไรกับใครเลยอะช่วงนี้อารมณ์ของคุณนะคะแต่ถ้าใครปรับเปลี่ยนมาแล้ว รับทราบแล้วว่าโอ้โหปัญหาที่เขาที่เขาทิ้งบอมให้คุณเนี่ยมันคือปัญหาโลกแตกจริงๆนะมันคือปัญหาของการหักหลังจริงๆบางคนรับทราบแล้วปรับใจได้แล้ว ชินแล้วเริ่มชินกับการอยู่ได้ด้วยตัวเองแล้วคุณกำลังจะมีโอกาสใหม่ๆที่ดีนะคะในการเปลี่ยนแปลงคุณกำลังจะมีโอกาสในทางเลือกใหม่ คุณกำลังจะมีโอกาสความก้าวหน้านะคะทางด้านอื่นนะคะนี่ก็คือแนวโน้มของชาวราศีกุมค่ะและมีหนำซ้ำคุณกำลังจะมีโอกาสในการเริ่มต้นทางเลือกใหม่ที่น่าจะมีอะไรที่อย่างน้อยๆ ก็ต้องชัดเจนตรงที่ว่าน่าจะเหมาะสมกว่าคู่ควรกว่านะคะเข้ากันได้ดีกว่าเพราะว่าเรามองว่าหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนเลยคือความเบื่อหน่ายความเบื่อหน่ายเกิดจากทิฏฐิใส่กันได้หรือเกิดจากความคิดเห็นแตกต่างกันได้หรือแม้แต่กระทั่งบางท่านมีเรื่องของฐานะครอบครัวเข้ามาเกี่ยวนะคะ มาดูฝั่งเขาค่ะแนวโน้มฝั่งเขาจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย โอ้การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ค่ะเขามีจุดหมายปลายทางเรียบร้อยแล้ว นะคะอยากจะบอกว่า จุดมุ่งหมายของเขาอะยังไงก็คือทางเลือกเขาทิ้งทุกทุกสิ่งทุกอย่างไว้เบื้องหลังเขาทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอดีตเขาไม่ได้มาเก็บเอาไว้คิดนะคะเรามองว่าอะไรใดๆก็แล้วแต่เขาก็อาจจะหวังหวังในทางเลือกของเขาหรือเขาอาจจะหวังเขากำลังมองอนาคตในทางเลือกของเขาอยู่ก็ได้ว่าโอ้อนาคตของเขาต้องดีงามนู่นนี่นั่นนะคะเป็นไปดังที่เขาคิดนะคะ อืมชาวกุม อยากจะบอกมากเลยอ่ะ ก่อนที่จะจบกับคุณเนี่ย ใครไม่จบ ตรงนี้ก็ให้ระมัดระวังใครที่กำลังเกิดปัญหารุนแรงก็ต้องระมัดระวัง นะคะเพราะตอนนี้เขากำลังมีความคิดนะคะความคิดตัดช่องน้อยแล้วใครที่กำลังเกิดปัญหาอยู่นะก็คือการเอาตัวรอดการทางเลือกใหม่คือการที่คิดอยากจะจบกับคุณแต่บางท่านที่เกิดปัญหาใหญ่ๆอ่ะเขาอาจจะกำลังคิดก็ได้ว่าเอ๊ะจะพูดยังไงกับคุณก็ได้จะใช้คำพูดยังไงกับคุณก็ได้นั่นคือสำหรับคนที่เกิดปัญหาใหญ่ๆแนวโน้มของเขาแต่ถ้าใครจบแล้วเขามองแต่อนาคตเขาแล้วค่ะนะคะเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าคุณจะทุกข์ร้อนคุณจะเศร้าคุณจะทุกข์ขนาดไหนก็ตามปิดกั้นการสื่อสารด้วย นะคะปิดกั้นการสื่อสารหรือคุณไปส่องเขาเขารู้นะว่าคุณส่องแต่เขาก็ไม่สนใจหรอกว่าคุณจะ จะจะทุกข์จะระทมจะส่งข้อความอะไรขนาดไหนเขาไม่สนใจค่ะเพราะทางเลือกของเขามีแต่อนาคต นะคะมีแต่ทางเลือกใหม่ บางคน จบกันแบบ ไม่ทันตั้งตัวจริงๆนะคะไม่ทันตั้งตัวมากๆด้วย เขาไป เขาไปตามอำเภอใจเขาเขาไปในสิ่งที่เขาเลือกแล้วนะคะถ้าคุณมัวแต่คิดถึงตัดใจไม่ลงคุณจะแบกรับความทุกข์ ความทุกข์ที่คุณแบกรับอยู่คนเดียวคุณจะแบกรับเพื่ออะไรถ้าคุณมัวแต่ไปหวงไปห่วงแล้วเขาไปอ่ะเขาไปที่ชอบแล้วอ่ะเขาไปแบบว่าเป็นคนที่ไปเจอแสงสว่างในชีวิตของเขาหรือเป็นเจอไปเจอความสุขในชีวิตของเขาแต่เรามัวแต่คิดถึงเขามันป่วยการค่ะนะคะตรงนี้เขาก็ฟ้องมาให้แบบนี้มันป่วยการแล้วถ้าคุณยังคิดอยู่อย่างนี้อยู่คุณก็ยังทุกข์ต่อไปอีกสักพักนะคะแต่ถ้าใครก็ตามที่บอกว่าที่ตั้งแต่แรกบอกว่าคุณหลุดพ้นได้แล้วนะคุณเริ่มเปลี่ยนตัวเองแล้วนะคุณเริ่มชินแล้วนะคุณเริ่มรู้แล้วว่าโอ้โหนี่แหละนี่แหละสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อนว่าชีวิตจะต้องเจอความรักแบบนี้ นะคะคุณคิดได้แบบนี้วันใดวันหนึ่งวันนั้นแหละเป็นวันที่คุณเริ่มอยู่ได้ด้วยตัวเอง นะคะเป็นวันที่คุณเริ่มเปิดโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองเป็นวันที่คุณเริ่มรู้สึกได้ว่าเฮ้ยชีวิตนี้ฉันอยู่ได้ฉันเข้มแข็งแล้วฉันสตรองแล้วฉันมีสิทธิ์ทางเลือกใหม่บ้างนะคะนี่คือไพ่บทสรุปของ ชาวราศีกุมนะคะ มาดูชาวโสดค่ะชาวโสดกุมนะเป็นอย่างไรบ้าง ชาวโสดกุมค่ะ โอ้พระเจ้า ชาวโสดนะคะชาวโสดอยากจะบอกว่าชาวโสดต้องมีรักนะนะคะความรักครั้งใหม่เข้ามาเยือนแล้วนะความรักครั้งใหม่ทำให้หัวใจของคุณพองฟูด้วยนะคะเอ่อทำให้คุณมีความหวังอีกครั้งหนึ่งอ่ะ มีรักใหม่ค่ะ ที่ต้องเหลียวบ้างแล้ว ที่ต้องเปิดใจบ้างแล้วและรักใหม่ตรงนี้บ่งบอกได้ว่าบางท่านโชคดีมากมีมีรักทางไกล นะคะ มีโอกาสได้พบรักทางไกลมีโอกาสได้พบรักจากการเดินทาง ที่อะไรก็ไม่สำคัญเท่าความรักครั้งนี้มันมีโอกาสพัฒนา นะคะความรักครั้งนี้คุณหวังได้ความรักครั้งนี้มันมีความมันมีในเรื่องของอนาคตได้เกิดขึ้นนะคะ เป็นรักใหม่นะพบรักจากการเดินทางนะหนึ่งสองเป็นคนเคยรู้จักได้คนคุ้นเคยได้นะคะคนที่เคยรู้จักกันมาเก่าแก่ได้นะคะตรงนี้เท่าที่เห็น โอ้เข้ากันได้ไหม ใครที่บอกว่าเจอรักทางไกลแล้วเกรงกลัวกลัวว่าเข้ากันไม่ได้คุยคุยภาษาเดียวกันไม่รู้เรื่องนะคะเขาก็ฟ้องมาว่าเขามีเวลาให้คุณนี่ เขามีเวลาให้คุณนี่คะ อ่านะคะมีเวลาอยู่แล้วอ่ะทุกสิ่งทุกอย่างค่ะเป้าหมายค่ะทางเลือกใหม่นะคะนี่คือชาวโสด มาดูเขากัน บางคนกลัวจริงๆนะคะกลัวแบบคุยกับคนไกลแล้ว เกรงว่าคุยภาษาเดียวกันไม่รู้เรื่อง หรือเกรงว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ากันไม่ค่อยได้ไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมเชื้อชาติศาสนาหรือชีวิตความเป็นอยู่ก็ตามบางคนเป็นแบบนี้หรือบางคนคิดแล้วล่ะอุ้ยมีอ่ะแต่บางคนคิดไปแบบว่า advance ไปเลยอะค่ะว่าเฮ้ยแล้ววันข้างหน้าเราจะเข้ากันไปต่อกันได้หรอวันข้างหน้ามันไม่เห็นมีลู่ทางเลยมันไม่เห็นมองเห็นช่องทางเลยที่มันจะพัฒนาความสัมพันธ์บางคนคิดขนาดนี้แล้วนะคะแต่อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งคิดขนาดนี้ค่ะนะคะอย่าเพิ่งคิดขนาดนี้มาแล้วนะจ๊ะ ชาวราศีกุมคนโสด เขาอยากจะมามอบความรักให้กับคุณน่ะ คนคนนี้มาในลักษณะเนื้อคู่ คู่บุญธรรมกำแต่ง คู่ที่ ต่อให้คลาดกันยังไงก็ต้องโคจรมาเจอกัน นะความหมายเป็นแบบนี้นะคะ อ่าบ่งบอกว่าดีไหมบ่งบอกว่าดีชาวราศีกุมบ่งบอกว่าคุณกำลังจะได้คนที่คู่ควรกับคุณนะถึงแม้ว่าเขากับคุณเนี่ยมันยากยากในการสื่อสารหรือยากในเรื่องของเวลานะคะก็แล้วแต่ ก็แล้วแต่นะ แต่เขาอยากจะใช้ความพยายามจะชัดเจนกับคุณให้ได้ นะคะคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่เคยผิดหวังมาก่อนนะเนี่ย อกหักรักคุดมาก่อนด้วยแหละ นะแต่ไม่รู้แหละเขามองมองว่าตรงนี้เขาเจอคุณปุ๊บ มันทำให้เขารู้สึกว่า เขาอยากจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่ค่ะ นะคะนี่คืออารมณ์และก็อาการของเขานะ มาดูบทสรุปกันค่ะเอาเขาสั้นๆเลยชาวราศีกุม เอาไว้ เป็นคลิปของครึ่งเดือนนะคะไม่ใช่ทั้งเดือนนะ มาดูกันชาวโสด ขอให้พบรักเร็วๆนะชาวราศีกุม เพราะชาวราศีกุมก็เชื่อได้ว่าก่อนหน้านี้ นะก่อนหน้านี้มีปัญหาในเรื่องของความรักนะชาวโสด โอเคเขาฟ้องมาว่าความรักใดๆในครั้งนี้ค่ะคุณอาจจะได้พบรักจากการเดินทางพบรักแบบปุบปับฉับพลันนะคะพบรักแบบไม่ทันตั้งตัวพบคนไกลได้พบชาวต่างชาติได้พบคนมีตำหนิได้พบคนผ่านการมีครอบครัวมาแล้วได้ใดๆก็ได้ทั้งนั้นแต่ความรักครั้งใหม่ครั้งนี้ต่อให้มีอุปสรรคขวากหนามขนาดไหนนะ มีค่ะมีอุปสรรคแน่นอนอยู่แล้วโดยเฉพาะคนที่มีรักทางไกลนะคะอุปสรรคไม่ได้เป็นปัญหาสำหรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่ไม่ได้เป็นปัญหากับความรักครั้งใหม่นะคะตรงนี้เขาฟ้องมาว่าคุณได้คนโปรไฟล์ดีนะแต่ชาวราศีกุมค่อนข้างจะเป็นคนที่คิด คิด เขาเรียกว่าคิดเยอะนะคะคิดเยอะค่ะคิดเยอะคิดเยอะในเรื่องของความรักครั้งใหม่ว่ามันจะไปตลอดรอดฝั่งได้เหรอมันจะเป็นไปได้เหรอนะคะนั่นคือคนโสด ส่วนสำหรับ เพิ่งโสด เพิ่งเจ็บ ยังไม่กล้าเปิดใจไม่อยากจะเปิดใจให้กับใครเลยอะนะคะบางคนเพิ่งโสดเพิ่งเจ็บเนี่ย ไม่กล้าเปิดใจให้กับใครเลยจริงๆ กลัวโดน หลอกโดนลวง นะคะเรามองว่ากลัวโดนหลอกโดนลวงด้วยและอีกอย่างหนึ่งก็คือยังไม่ได้ลืมเรื่องราวในอดีตด้วยต้องใช้ระยะเวลาเยียวยาสักพักเลยแหละ นะคะ คุณมีปัญหากับเรื่องอดีตที่แบกรับเอาไว้อะ แต่เขาก็ฟ้องมาว่าอะไรใดๆก็แล้วแต่ทำไมเราไม่มองดูอนาคตเราบ้างล่ะทำไมเราไม่คิดว่าอนาคตเรายังมีคนอื่นล่ะเรายังมีมิตรภาพใหม่ๆล่ะนะคะตรงนี้นะคะเพราะว่าบางคนก็ยังคาดหวังกับอดีตหวนคืนกลับมาอยู่เลยทั้งๆที่ว่าระหว่างคุณกับเขามันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะนี่คือชาวโสดนะคะ ส่วน ขอดูหน่อยนะ ส่วนใครก็ตามนะคะที่มีคนคุยมาก่อนหน้านี้ คุณคาดหวังความชัดเจนหรือเปล่าถ้าคุณคาดหวังความชัดเจน ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะคุณจะมีความชัดเจนค่ะ นะคะถ้าใครที่มีคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะที่แบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันยังไม่ได้ชัดเจนถึงไหนเลยนะคะหรือคุยคุยกันมาเรื่อยๆอย่างนี้เนี่ยแน่นอนค่ะช่วงนี้จะมีโอกาสมากๆในเรื่องของความชัดเจนในความสัมพันธ์นะคะส่วน ในบางเคส ในบางเคสนี่ ในบางเคสเนี่ย คุณค่อนข้างจะระวังระแวงมากเลยอะว่ายิ่งใครคุยกับคนไกลเนี่ย กลัวว่าเขาจะเจ้าชู้อะนะคะแต่เราก็มองว่า เราก็มองว่าชาวราศีกุมอะ อ่า คนที่เข้าหาคุณอะ ถ้าเขาเป็นคนเจ้าชู้เขาก็ต้องเขาก็ต้องเป็นคนเจ้าชู้เลือก นะคะเขาไม่ใช่พวกเจ้าชู้เบี้ยใบ้ไหลทางหรือ หมายถึงอะไรหมายถึงว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์กับคนอื่นได้นะคะตรงนี้แต่อย่าลืมนะคะในบางเคสเจอคนที่แบบว่า ผิดหวังความรักมาแล้วอ่ะเขาคงไม่กล้าเจ้าชู้หรอกค่ะนะคะเพียงแต่เขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์กับคนอื่นเท่านั้นเองเขาอาจจะเป็นคน friendly เขาอาจจะเป็นคนที่พูดจาดีพูดจาอ่อนหวานพูดจาสุภาพรักใหม่มานะคะความรักมาแล้วนะคะของชาวราศีกุมสิบห้าวันนี้ใครอยากจะเปิดใจเปิดใจได้สิบห้าวันนี้ใครมัวแต่คิดถึงเรื่องของอดีตถ้าคุณรู้แล้วว่าอดีตมันเกิดการเปลี่ยนแปลงไปแล้วถ้าคุณมัวแต่ไปคิดถึงคุณก็ต้องแบกรับความทุกข์ของตัวเองนะคะ ความรักค่ะไม่มีไม่มีรักใดๆที่ไม่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้ นะคะเข้าใจความหมายไหมนะคะก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือการเริ่มต้นใหม่ได้เสมอถ้าเราเปิดใจนะคะถ้าคุณเปิดใจคุณก็ต้องได้พบรักที่ดีค่ะมองโลกในแง่บวกเข้าไว้ว่าค่ะว่าการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เปลี่ยนแปลงเพื่อให้คุณได้เจอคนที่ใช่กว่านะคะไพ่เขาก็ฟ้องมา แบบ ตรงเป๊ะ โอเคการเปลี่ยนแปลงตรงนี้จะทำให้เจอจะทำให้คุณเจอคนที่ใช่กว่าคู่ควรกว่าเหมาะสมกว่าคนที่สามารถไปต่อกับคุณได้นะคะชาวโสดเพราะฉะนั้นหมายถึงอะไรก็ต้องหมายถึงว่า อะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะมันย่อมเกิดขึ้นได้เสมอนะคะตรงนี้ ในบางเคสมีเพื่อนเก่าอยากจะเข้ามาเป็นแฟนด้วยนะอันนี้บอกไว้ก่อนนะคะคนคุ้นเคยเก่าๆอยากจะเข้ามาเป็นแฟนได้นะ นะคะแต่ในบางเคสยังไม่ยอมปลดปล่อยเลยค่ะพลังงานเก่าๆรักเก่าๆยังหวงแหนอยู่เลยค่ะยังไม่ยอมเปิดใจจริงๆคือหมด เขาเรียกว่าคนหมดแรงอะนะคะคนหมดแรงทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็เตือนมาแล้วนะคะไม่มีความรักใดๆที่ไม่สามารถ ที่ไม่สามารถเริ่มต้นใหม่ได้นะคะทุกอย่างย่อมเป็นไปได้นะคะนี่ก็คือเรื่องราวความรักราศีกุมสิบห้าวันนะ ก็ คนโสด มีโอกาสได้รักใหม่นะคะส่วนคนที่มีประเด็นนะคะคนที่มีประเด็นระวังปัญหาความรักเกิดนะคะปัญหาความรักเกิดตรงนี้ ก็ ถ้ามันเกิดมันจะเกิดแบบปุบปับฉับพลันสำหรับคุณนะคะต้องระมัดระวังดีๆแต่ถ้าใครเกิดไปแล้วนะคะในเมื่อเขาคิดอยากจะไปในเส้นทางของเขาที่เขาเลือกเขาคิดอยากจะสบายใจอยากจะมีความสุขกับคนที่เขาเลือกเราก็ต้องส่งความปรารถนาดีไปให้เขานะคะเอ่อเราก็จะได้ หมดทุกข์ได้นะคะเราจะได้หมดทุกข์ได้ ก็น่าจะประมาณนี้นะสิบห้าวันของชาวราศีกุมค่ะขออวยพรให้ชาวราศีกุมนะมีความสุขทางใจนะคะที่โสดไม่เปิดใจก็ขอให้มีความสุขทางใจความสุขมีได้หลายหลายรอบทิศทาง อยู่ที่เราเลือกความสุขแบบไหนนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีความสำเร็จด้วยมีโชคนะเนี่ยชาวราศีกุมไม่ใช่ไม่มีโชคนะ นะคะแต่ที่สำคัญตรงนี้เปิดในเรื่องของความรักชาวราศีกุมคนโสดคุณอาจจะได้พบเจอเนื้อคู่ค่ะนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขต้อนรับศักราชใหม่นะเดี๋ยวรอไปอีกคลิปหนึ่งนะนะคลิปของครึ่งปีหลังเออครึ่งเดือนหลังค่ะคลิปสุดท้ายของปีแล้วแล้วก็ติดตามคลิปพิเศษได้คือคลิปปีใหม่นะคะคลิปปีใหม่ทยอยกำลังทยอยลงขอบคุณมากๆสำหรับ เอฟ ซี ขอบคุณมากๆแฟนพันธุ์แท้แฟนที่เหนียวแน่นนะคะแล้วก็ เอฟ ซี ที่ส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์ด้วยแล้วก็ขอขอบคุณด้วยใจเป็นอย่างสูงมากๆเลยค่ะสำหรับมิตรไมตรีจิตสำหรับผู้ที่กดปุ่ม Super Thanks ให้ขอขอบคุณด้วยใจมากๆทุกผู้ทุกนามขอให้ทุกท่านมีความสุขในเดือนส่งท้ายปีนะคะสวัสดีค่ะ